ในเดือนมิถุนายน 2566 คู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ ได้เดินทางไปยังเมืองชนบทเล็กๆ ทางตอนเหนือของรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาเพื่อฮันนีมูนสามีของเธอเป็นชายวัย 28 ปีชื่อเอริก ทอมสัน มาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อย และเพิ่งแต่งงานกับหญิงสาวชื่อลานาริเวราวัย 36 ปี ซึ่งเขาพบเธอทางออนไลน์เมื่อ 6 เดือนก่อนทั้งคู่รู้จักกัน ผ่านระบบออนไลน์เพียงเดือนเดียวก่อนแต่งงาน การแต่งงานเกิดขึ้นอย่างเงียบๆที่ศาลท้องถิ่น และหลังจากนั้นก็ไปพักค้างคืนที่กระท่อมเช่าในป่าเป็นเวลา1 สัปดาห์สิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมภายในไม่กี่วันเอริก ทอมสัน ชายวัย 28 ปีจากย่านชนชั้นแรงงานเล็กๆ ในรัฐแอลาแบมา เขาอาศัยอยู่กับแม่และทำงานเป็นช่างซ่อมรถที่อู่ซ่อมรถในท้องถิ่น เป็นกระกับไปเอริกขึ้นชื่อว่าเป็นคนเงียบๆสุขุม และเก็บตัวเป็นส่วนใหญ่ เขาลาออกจากวิทยาลัยชุมชน และไม่เคยพบความสัมพันธ์ที่มั่นคงเพื่อนๆของเขาเล่าว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องความมั่นใจ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ใกล้ผู้หญิง เมื่อเวลาผ่านไปเอริกเริ่มใช้งานอินเทอร์เน็ตมากขึ้น และเริ่มใช้แอปหาคู่ แอปหาเพื่อนเอริกได้พบกับลานาริเวราผ่านแอปเหล่านี้ ลานาอายุ 36 ปีเดิม ที่มาจากไมอามี่รัฐฟลอริดาเธอมีภาพลักษณ์ที่สง่างามบนโลกออนไลน์ด้วยรูปถ่ายที่ถ่ายอย่างมืออาชีพ และข้อความที่เขียนอย่างดีลานานำเสนอตัวเองในฐานะผู้หญิงอิสระที่ทำงานนอกสถานที่ด้านการออกแบบดิจิทัลแม้จะมีความแตกต่างทางอายุแต่เอริกก็รู้สึกสนใจลานาและรู้สึกตรงไปตรงมากับบทสนทนาของเธอเธอใจดีกับเขามักจะชมเขาและแสดงความสนใจในกิจวัตรประจำวันของเขา ชีวิตคู่พวกเขาส่งข้อความหากันอย่างต่อเนื่อง ประมาณ 5 เดือนในที่สุด ความสัมพันธ์ทางออนไลน์ก็กลายเป็นเรื่องจริงจังลานาเริ่มพูดคุยถึงความต้องการที่จะลงหลักปักฐาน ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และทิ้งอดีตอันแสนวุ่นวายไว้เบื้อง หลังเอริกรู้สึกยินดี และรู้สึกโชคดีเป็นครั้งแรกที่เขาเชื่อว่ามีใครสักคนห่วงใยเขาอย่างแท้จริงเขาบอกครอบครัวว่าลานาแตกต่างและเธอต้องการแต่งงานกับเขาแม่ของเขาลังเลแต่ก็ไม่ได้โต้แย้งเธอเคยเห็นเอริกต้องเผชิญกับความผิดหวังมามากแล้ว ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี 2023 ลานาได้เดินทาง จากฟลอริดาเพื่อพบกับเอริกตัวจริงเป็นครั้งแรก พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน 2-3 วันในรัฐแอลาแบมา ซึ่งเธอพักอยู่ที่โมเทลใกล้ๆเอริก แนะนำเธอให้แม่และเพื่อนสนิทสองคนของเขารู้จักลาน่าประพฤติตนอย่างสุภาพและใจเย็นแม้ว่าบางคนจะสังเกตเห็นว่าเธอเลี่ยงที่จะถามคำถามเกี่ยวกับอดีต หรือครอบครัวมากเกินไปอย่างไรก็ตามเอริกไม่ได้กดดันเธอเขาตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นปลายสัปดาห์ลาน่าและเอริกตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานจัดขึ้นในศาลท้องถิ่นขนาดเล็ก มีผู้เข้าร่วมเพียงไม่กี่คนไม่มีการเฉลิมฉลองอย่างเป็นทางการมีเพียงอาหารกลางวันแบบเรียบง่ายหลังจากนั้นทั้งคู่วางแผนที่จะใช้เวลาฮันนีมูนในกระท่อมเช่าที่ตั้งอยู่บนภูเขาทางตอนเหนือของรัฐจอร์เจียเป็นพื้นที่เงียบสงบและห่างไกลเหมาะสำหรับความเป็นส่วนตัวและความสงบสุขเมื่อมาถึงกระท่อมเอริกและลานาก็เริ่มดำเนินกิจวัตรประจำวันพวกเขาทำอาหารด้วยกันดูหนังและเดินเล่นรอบๆเส้นทางเดินป่า 2-3 วันแรกผ่านไปโดยไม่มีปัญหาใดๆเอริกบอกกับเจ้าหน้าที่สอบสวนในภายหลังว่าเขารู้สึกมีความสุขและ ผ่อนคลายในช่วงเวลานั้นอย่างไรก็ตามเขายังกล่าวถึงความรู้สึกที่ว่าลานาบางครั้งหลีกเลี่ยงความใกล้ชิด หรือห่างเหินเมื่อถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยบางเรื่องเช่น เรื่องลูก หรือการวางแผนครอบครัวลานานำกระเป๋ามาหลายใบ และมักจะเก็บกระเป๋าใบหนึ่งไว้เป็นความลับเอริกเคยถามเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง และเธอตอบว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนตัวเขายอมรับคำอธิบายโดยไม่กดดัน เพิ่มเติมปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสงบแม้ว่าเอริกจะแสดงอาการหงุดหงิด เป็นครั้งคราวเมื่อลานายังคงเงียบในช่วงที่ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง บทสนทนาต่างๆพอถึงวันที่ 5 เอริกดูกระสับกระส่ายข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนบ่งบอกถึงความสับสนเขาเขียนว่าเธอน่ารัก แต่บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจเธอ และรู้สึกเหมือนเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับเธอโดยตรงความตึงเครียดค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆและความเงียบงันที่น่าอึดอัดใจก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นลาน่าดูประหม่าทุกครั้งที่เอริกพูดถึงการเริ่มต้นครอบครัวมีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอบอกเขาว่าบางทีเราควรจะสนุกกับสิ่งต่างๆทีละวัน เอริกมองว่านี่เป็นการขาดความมุ่งมั่นสำหรับคนนอกทั้งคู่ดูเหมือนจะกำลังปรับตัวเข้ากับชีวิตแต่งงานที่มีทั้งขึ้นและลงตามปกติแต่ลึกๆแล้วความสัมพันธ์นี้กลับตึงเครียดอยู่แล้วการขาดการสื่อสารอย่างเปิดเผยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวและความคาดหวังเริ่มปรากฏให้เห็นทั้งเอริก และลาน่าต่างก็ไม่รู้ตัวว่าฮันนีมูนสั้นๆของพวกเขาจะยิ่งกลายเป็นเรื่องที่จริงจังและไม่อาจย้อนกลับได้ในวันที่ 6 ของการฮันนีมูนมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในตัวเอริก พฤติกรรมเพื่อนบ้านที่พูดคุยกับตำรวจในภายหลังเล่าว่าได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากกระท่อมเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ทั้งคู่มาถึงสภาพแวดล้อมที่สงบและเงียบสงบเริ่มตึงเครียดสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้คือบทสนทนาที่เริ่มต้นในช่วงบ่ายแก่ๆและค่อยๆกลายเป็นการเผชิญหน้ากันวันนั้นเอริกถามลาน่าว่าเธออยากออกไปเดินเล่นไหมแต่เธอบอกว่าเธอเหนื่อยเขานั่งลงบนโซฟาและเริ่มเลื่อนดูโทรศัพท์ขณะที่ลาน่าอยู่ในห้องนอนไม่กี่นาทีต่อมาเอริกเดินเข้ามาในห้องและถามคำถามที่ค้างคาใจเขามาหลายวันแล้ว ทำไมเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องการมีลูกเลยเขาถามลาน่าซึ่งนั่งอยู่บนเตียงมองแท็บเล็ตหยุดก่อนจะตอบฉันแค่คิดว่าเราควรใช้เวลาร่วมกันให้มีความสุขก่อนเธอตอบเอริกยังคงกดดันต่อไปเธอมักจะเลี่ยงที่จะถามคำถามนี้ฉันอยากรู้ว่าเราคิดตรงกันไหมฉันอยากมีครอบครัวสักวันหนึ่งลาน่าเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็พูดอย่างใจเย็น พูดว่ามีบางอย่างที่ฉันควรจะบอกคุณเอริกนั่งลงข้างๆเธอด้วยความสับสนลาน่าบอกเขาว่าเธอเป็นคนข้ามเพศเธออธิบายว่าเธอเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงเพศมาหลายปีแล้ว และผ่านการผ่าตัดและการบำบัดด้วยฮอร์โมนเธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะรอจนถึงเวลาที่เหมาะสมเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้และเธอต้องการให้แน่ใจว่าเขารักเธอในแบบที่เธอเป็นก่อนเธอยอมรับว่าเธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เอริกตกตะลึงตอนแรกเขาไม่ได้พูดอะไรจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนและเริ่ม เดินไปรอบๆห้อง เขาถามเธอว่าเธอจริงจังไหมเธอพยักหน้าลาน่าพยายามพูดเสียงเบาเธอบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจโกหกฉันแค่ไม่อยากเสียเธอไป เอริกไม่ได้ตะโกนแต่ลมหายใจของเขากลับหนักขึ้นเธอน่าจะบอกฉันนะเขาพูดก่อนทุกอย่างลาน่าพยายามทำให้เขาสงบลงเธอบอกว่าฉันไม่คิดว่าเธอจะเข้าใจแต่ฉันกลัวเอริกมองเธอด้วยความไม่อยากจะเชื่องั้นเรื่องทั้งหมดนี่มันเรื่องโกหกเหรอไม่หรอกลาน่าตอบทุกอย่างที่ฉันพูด ความรู้สึกที่มีต่อคุณเป็นเรื่องจริงแต่จิตใจของเอริกกลับสับสนเขาเดินออกจากห้องไปนั่งที่ระเบียงเกือบ30 นาทีพวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันลาน่าอยู่ข้างในไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรเมื่อเธอออกมาและพยายามพูดอีกครั้งเอริกก็หลีกเลี่ยงการสบตาเขาบอกว่าเขาต้องการเวลาคิดเย็นวันนั้นพวกเขากินอาหารเย็นกันอย่างเงียบๆลาน่าพยายามจะพูดแต่เอริกตอบสั้นๆประมาณ 21 นาฬิกาเขาออกไปข้างนอก และนั่งข้างกองไฟดื่มเบียร์กระป๋องหนึ่งเมื่อลาน่าเข้ามาหาและถามเขา ถ้าพวกเขาคุยกันได้อีกครั้งในที่สุดเขาก็หันมาหาเธอแล้วพูดว่า ทำไมคุณถึงคิดว่าผมโอเคกับเรื่องนี้ล่ะผมคิดว่าแค่ความรักก็พอแล้วเธอกล่าวเอริกส่ายหัวแล้วพูดว่าคุณน่าจะบอกฉันก่อนแต่งงานนะลาน่าย้ำว่าเธอกลัวและไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาเธอบอกเขาว่าเธอจะเข้าใจถ้าเขาต้องการเวลาเอริกไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นในคืนนั้นและในที่สุดทั้งคู่ก็เข้านอนอย่างเงียบๆแม้ว่าจะนอนคนละห้องก็ตาม เช้าวันรุ่งขึ้นสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเอริกเริ่มต้นวันใหม่ด้วยท่าทีเย็นชาเขาหลีกเลี่ยงลาน่าไม่ตอบคำถามของเธอและอยู่ข้างนอกเกือบทั้งเช้าเขาแทบไม่ได้กินอะไรเลยและเมื่อลาน่าพยายามนำอาหารเช้ามาให้เขาเขาก็ผลักจานออกไปประมาณเที่ยงเขาบอกเธอว่าเขาต้องการให้เธอออกจากกระท่อมกลับไปฟลอริดากลับบ้านเขาพูดลาน่าตอบว่าเราควรคุยกันนะเอริกเธอโกรธ แต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องจบแบบแย่ๆเอริกขึ้นเสียงเป็นครั้งแรกเธอโกหก ฉันการแต่งงานครั้งนี้สร้างขึ้นบนคำโกหกลาน่าพยายามไม่ร้องไห้พูดเบาๆฉันปิดบังแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเพราะฉันคิดว่าฉันจะเสียเธอไป ความโกรธของเอริกทวีความรุนแรงขึ้นตลอดทั้งวันความไว้วางใจในดวงตาของเขาถูกทำลายลงและเขาไม่สามารถรับรู้สิ่ง ที่ได้เรียนรู้คืนนั้นเกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดอีกครั้ง แขกในกระท่อมใกล้เคียงได้ยินเสียงตะโกนและสิ่งของหล่นลงมา ทั้งคู่โต้เถียงกันเรื่องการทรยศความไว้วางใจและการหลอกลวงเอริกกล่าวหาว่าลาน่าใช้เขาลาน่าพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขา ที่เธอเคยหวังว่าความรักจะเอาชนะทุกสิ่งแต่เอริกไม่ฟังอีกต่อไปในใจเขาทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อตอนนี้กลายเป็นเรื่องเท็จผู้หญิงที่เขาแต่งงานด้วยไม่ใช่คนอย่างที่เขาคิดเขารู้สึกละอายใจสับสนและถูกทรยศอารมณ์ภายในตัวเขาเริ่มเปลี่ยนจากความเศร้าเป็นความโกรธปัญหาเริ่มต้นขึ้นในวินาทีที่ลาน่าบอกความจริง ความจริงที่เธอเก็บงำไว้เป็นเวลาหลายเดือนด้วยความกลัวบางทีอาจจะเพราะความหวังแต่สำหรับเอริก มันสายเกินไปแล้วช่วงเวลานั้นกลายเป็นตัวกระตุ้น เปลี่ยนชีวิตแต่งงานที่เปราะบางให้กลายเป็นสถานการณ์อันตรายหลังจากการทะเลาะกันในคืนที่ 6 ของฮันนีมูนความสัมพันธ์ระหว่างเอริก และลาน่าก็เริ่มไม่มั่นคง ความจริงที่ลาน่าเปิดเผยเกี่ยวกับการเป็นคนข้ามเพศและไม่สามารถมีลูกได้ทำให้เอริกสั่นคลอนอย่างรุนแรงเขาไม่สามารถประมวลผลข้อมูลได้และแทนที่จะแสวงหาความกระจ่างหรือความช่วยเหลือเขากลับเก็บตัวทั้งทางอารมณ์ และจิตใจในเช้าวันที่ 7 เอริกแทบไม่ได้พูดอะไรเลยเขานั่งอยู่บนระเบียงกระท่อมมองเข้าไปในป่าพร้อมกับขวดเบียร์ที่เตรียมไว้แล้ว ในมือของเขาก่อน 10 โมงเช้าลาน่าเดินเข้ามาหาเขาอย่างเงียบๆแล้วพูดว่าเราคุยกันหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่าเธอกำลังอารมณ์เสียแต่ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยความโกรธเอริกไม่ได้ตอบในตอนแรกเธอแค่จ้องมองไปข้างหน้าหลังจากนั้นไม่กี่นาที เขาก็พูดอย่างเย็นชาว่าไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วลาน่าถอยกลับเธอไม่อยากยั่วโมโหเขาอีกแต่ก็ไม่อยากจากไปโดยไม่คุยกันอย่างจริงจัง เธอกลับเข้าไปข้างในและเก็บของบางส่วนไว้พลางคิด บางทีพื้นที่ว่างอาจจะช่วยได้ประมาณเที่ยงเธอโทรหาเพื่อนที่ไมอามี่อย่างเงียบๆเธออธิบายว่ามีบางอย่างผิดปกติและเธออาจต้องกลับบ้านเร็วกว่าที่วางแผนไว้เพื่อนของเธอเสนอว่าจะส่งเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลาน่าไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเพียงแต่เอริกเริ่มห่างเหินและโกรธเคืองลาน่าไม่รู้ตัวว่าเอริกได้ยินการสนทนาบางส่วนแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินบทสนทนาทั้งหมดแต่เขารู้ว่าลาน่ากำลังวางแผนที่จะจากไปนั่นยิ่งทำให้ความโกรธของเขาแย่ลงไปอีกในใจเขา ยืนยันว่าเธอโกหกและกำลังพยายามหลบหนีโดยไม่ให้ใครมาจับผิดบ่ายวันนั้นเอริกเข้าเมืองคนเดียวเขาซื้อเบียร์และบุหรี่เพิ่มพนักงานขายของเล่าในภายหลังว่าเอริกดูเครียดมีกลิ่นแอลกอฮอล์และแทบไม่ได้พูดอะไรเลยระหว่างการซื้อขายเขากลับมาที่กระท่อมก่อนพระอาทิตย์ตกดินและพบลานานั่งอ่านหนังสืออยู่บนโซฟาเธอทักทายเขาอย่างใจเย็นเฮ้ฉันรอเธออยู่นะ ฉันคิดว่าเราน่าจะไปเดินเล่นคุยกันหน่อยเอริกไม่สนใจเธอและเดินตรงไปที่ ครัวเขาเปิดกระป๋องเบียร์แล้วนั่งลงลาน่าเดินตามไปและลองอีกครั้งเอริกได้โปรดฉันยังคงเป็นคนเดิมฉันไม่ได้เปลี่ยนไปฉันแค่บอกอะไรบางอย่างที่ควรจะบอกคุณก่อนหน้านี้จริงอยู่แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกเอริกมองเธอในที่สุดแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเธอหลอกฉันเธอทำให้ฉันดูเหมือนคนโง่ไม่เลยลาน่าพูดฉันไม่เคยอยากทำร้ายเธอฉันกลัวเอริกวางกระป๋องลงบนโต๊ะเธอบอกว่าเธอรักฉันเธอบอกว่าเธอต้องการ อนาคตฉันทำเธอพูด แต่มันไม่มีอนาคตเธอให้ลูกฉันไม่ได้เธอบอกความจริงกับฉันไม่ได้จนกว่าจะสายเกินไปลาน่าหายใจเข้าลึกๆและพยายามกลั้นน้ำตานั่นไม่ได้หมายความว่าฉันไม่สนใจเธอเอริกยืนขึ้นเสียงของเขาดังขึ้นแล้วเธอปล่อยให้ฉันแต่งงานกับเธอโดยไม่บอกความจริงกับฉันนั่นไม่ใช่ความรักนั่นเป็นการเห็นแก่ตัวลาน่าก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัวกับน้ำเสียงของเขาได้โปรดเอริกฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้เขามองเธอหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธแล้วคุณมาที่นี่เพื่ออะไร ทำให้ฉันดูเหมือนล้อเล่นการโต้เถียงยังคงดำเนินต่อไปเอริกกล่าวหาเธอว่าโกหกเสแสร้งและหลอกให้เขามีความสัมพันธ์ลาน่าพยายามอธิบายอีกครั้งแต่คำพูดของเธอถูกกลบด้วยเสียงตะโกนของเขาเขาเริ่มเดินไปมาในห้องทุบกำแพงด้วยฝ่ามือและเขวี้ยงเก้าอี้ไปด้านข้างมีอยู่ครั้งหนึ่งลาน่าพยายามคว้ากระเป๋าแล้วเดินออกไปพูดว่าฉันจะเข้าเมืองฉันจะหาโรงแรมเอริกปิดประตูคุณไม่มีทางเดินออกไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เกิดขึ้นแล้ว ลาน่าก้าวถอยหลังเสียงสั่นเทา เอริกได้โปรดถอยไปฉันให้ทุกอย่างที่ฉันมีกับเธอแล้ว เขาพูด บ้านของฉันความเชื่อใจของฉัน และเธอทำให้ฉันโกหกฉันขอโทษฉันไม่ต้องการแบบนี้ เอริกกำหมัดแน่นเขาหายใจหอบตัวสั่น ด้วยอารมณ์ในขณะนั้นความโกรธของเขาแปรเปลี่ยน เป็นความรุนแรงเขาต่อยเธอหนึ่งครั้งแล้วอีกครั้งลาน่ากรีดร้องพยายามป้องกันตัวเองแต่เอริก ยังคงต่อยต่อไป มันเป็นการโจมตีที่สั้นและรุนแรง เธอล้มลงกับพื้นเลือดออก เอริกจู่ๆก็หยุดลงเมื่อรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเขาก็ชะงักมือสั่นไปหมด เขาถอยห่างจากเธอหายใจหอบทีก่อน จะรีบวิ่งออกไปข้างนอกเขาเดินไปเดินมาในสนาม ด้วยความตกใจขณะเดียวกันลาน่านอนหมดสติอยู่ในกระท่อมผ่านไปเกือบ10 นาทีเอริกก็กลับเข้ามาและพยายามปลุกเธอเมื่อเธอไม่ตอบสนองเขาก็ตื่นตระหนกเขาคว้าโทรศัพท์แล้ว โทรแจ้ง 911 เพียงว่า ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงใครบางคนเธอไม่ขยับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงประมาณ 25 นาทีต่อมาพวกเขาพบลาน่า นอนหมดสติอยู่บนพื้นห้องโดยสาร ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแต่เสียชีวิต เมื่อเดินทางมาถึงเอริกถูกควบคุมตัวโดยไม่มีการขัดขืน ระหว่างการสอบสวนเอริกสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาสูญเสียการควบคุมตัวหลังจากพบว่าลานาเป็นคนข้ามเพศเขาอ้างว่าเขารู้สึกถูกหลอกถูกทำให้อับอาย และถูกทรยศและไม่รู้ว่าจะจัดการกับสถานการณ์อย่างไรตำรวจไม่พบร่องรอยของความรุนแรงที่จงใจก่อขึ้น แต่ระดับความรุนแรง ที่ใช้ระหว่างการทำร้ายร่างกายนั้นรุนแรงมากความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นได้ ในที่สุดก็ระเบิดออกมาช่วงเวลาแห่งความจริงนำไปสู่ความโกลาหล ทางอารมณ์ และความวุ่นวายนั้นจบลงด้วยความตายสิ่งที่เริ่มต้นจากช่วงเวลาฮันนีมูนสั้นๆ กลายเป็นคดีอาญาที่น่าเศร้า ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลังจากการโทรแจ้ง 9-1-1 หน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาถึงกระท่อมก่อนเวลา 19:40 น.เล็กน้อยพบลานาริเวร่านอนหมดสติอยู่ใกล้กับห้องนั่งเล่นเธอมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างเห็นได้ชัดมีรอยฟกช้ำที่แขนและมีร่องรอยของแรงกระแทกที่กะโหลกศีรษะเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจพบอย่างรวดเร็วว่าเธออยู่ในอาการวิกฤตและรีบนำตัวเธอไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 30 นาทีในเมืองใกล้เคียงเอริก ทอมสันอยู่ต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในอำเภอซึ่งมาถึงที่เกิดเหตุไม่นานหลังจากนั้นเขาไม่ได้พยายามวิ่งหนีหรือขัดขืนการจับกุมเจ้าหน้าที่อธิบายว่าเขาหน้าซีดประหม่าและตกใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อถูกถามว่าเกิดอะไรขึ้นเอริกตอบเพียงว่า เรามีเรื่องชกต่อยกันผมต่อยเธอ ผมคิดว่าผมฆ่าเธอเขาถูกใส่กุญแจมือทันทีและถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนที่โรงพยาบาล แพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตเธอ ลาน่าแต่อาการบาดเจ็บของเธอรุนแรงเกินไปเธอเสียชีวิตประมาณ 20:35 น.ไม่ถึง1ชั่วโมงหลังจากมาถึงทีมแพทย์ระบุว่าเธอได้รับบาดเจ็บหลายครั้งที่ศีรษะและลำตัวส่วนบนสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการในภายหลังได้รับการระบุว่าเป็นการบาดเจ็บจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงส่งผลให้เลือดออกภายในและสมองบวมเมื่อกลับมาที่สำนักงานนายอำเภอเอริกถูกสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่สืบสวนการซักถามใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงระหว่างการซักถามเอริกดูเหมือนจะรู้สึกสับสนแต่ก็ตอบคำถาม ถามคำถามตรงๆมากที่สุด เขายอมรับว่าทำร้ายลานาหลายครั้งเมื่อถูกถามถึงสาเหตุเขาตอบว่า เพราะเธอโกหก ผมรู้สึกโง่ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ เจ้าหน้าที่สอบสวนยังคงซักถามเขาต่อไปพวกเขาถามว่าลานาเคยข่มขู่หรือทำร้ายเขาอย่างรุนแรงหรือไม่เอริกตอบว่า ไม่ เมื่อถูกถามว่าเขาวางแผนการทำร้ายหรือไม่เขาส่ายหน้า ผมไม่ได้วางแผนอะไรเลย ผมแค่สติแตก เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่าถึงแม้เอริกจะสารภาพแต่ดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น การกระทำของเขาเขาพูดถึงความรู้สึกถูกทรยศมากกว่าอาการของลานาหรือผลที่ตามมาจากการตายของเธอนักสืบหลัก ในแถลงการฉบับหลังกล่าวว่า เขาไม่ใช่อาชญากรตามประวัติแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ได้และตอบโต้ด้วยความรุนแรงถึงชีวิตข่าวเหตุการณ์นี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองเล็กๆในรัฐจอร์เจียอย่างรวดเร็วสื่อท้องถิ่นรายงานว่าทริปฮันนีมูนจบลงด้วยโศกนาฏกรรมในตอนแรกรายละเอียดหลายอย่างยังไม่ชัดเจน แต่ในวันรุ่งขึ้น สำนักงานนายอำเภอออกแถลงการยืนยันว่าหญิงวัย 36 ปีเสียชีวิตแล้ว และสามีของเธอถูกควบคุมตัวการระบุตัวตนของลานาในฐานะหญิงข้ามเพศถูกเปิดเผยต่อสาธารณะภายในไม่กี่วันหลังจากที่เพื่อนและบัญชีโซเชียลมีเดียเปิดเผยข้อมูลประวัติของเธอ รายละเอียดนี้ก่อให้เกิดการสนทนาออนไลน์อย่างกว้างขวางขึ้น โดยหลายคนแสดงความตกใจโกรธและเสียใจ ผู้สนับสนุนสิทธิของคนข้ามเพศได้ออกมาพูดถึงอันตรายที่คนข้ามเพศต้องเผชิญในความสัมพันธ์แบบโรแมนติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความซื่อสัตย์ ถูกกระทำด้วยความรุนแรงขณะเดียวกันเอริกถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับ2อย่างเป็นทางการและถูกคุมขัง โดยไม่มีการประกันตัวเขาถูกย้ายไปยังสถานกักขังประจำภูมิภาค และถูกคุมขังภายใต้การเฝ้าระวังการฆ่าตัวตาย ทนายความของเขา ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากรัฐได้ร้องขอการประเมินสุขภาพจิตในเบื้องต้นโดยระบุว่าเอริกไม่มีประวัติความรุนแรงและอาจมีอาการไม่มั่นคงทางอารมณ์อันเนื่องมาจากความเครียดและแอลกอฮอล์อย่างไรก็ตามอัยการได้เน้นย้ำข้อเท็จจริงดังกล่าวลาน่าไม่ได้พกอาวุธไม่ได้ทำร้ายเอริก และกำลังพยายาม ออกจากกระท่อมการโจมตีเกิดขึ้นระหว่างการโต้เถียงแต่ระดับความรุนแรงที่ใช้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงเจตนาทำร้ายพวกเขาอธิบายว่าคดีนี้เป็นผลมาจากความโกรธส่วนตัวที่กลายเป็นการกระทำที่ร้ายแรงไม่ใช่อุบัติเหตุชั่วครั้งชั่วคราวร่างของลานาถูกส่งกลับไปยังบ้านเกิดของเธอในฟลอริดาซึ่งมีการจัดงานศพเล็กๆโดยเพื่อนสนิทและครอบครัวหลายคนบอกว่าเธอเป็นคนใจดีมีความคิดสร้างสรรค์และมีความหวังเธอเคยพูดถึงความต้องการเริ่มต้นใหม่และเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเอริกเป็นก้าวหนึ่งที่จะนำไปสู่ การสร้างชีวิตที่สงบสุขและเปี่ยมด้วยความรักคดีนี้ยังคงได้รับความสนใจจากสื่อทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากอัตลักษณ์ทางเพศของเหยื่อและลักษณะของความรุนแรงโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดว่าความกลัวที่ไม่อาจเอ่ยออกมาการขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์และความโกรธที่ไม่ถูกควบคุมสามารถพัฒนาไปสู่การกระทำที่ไม่อาจย้อนกลับได้เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ข้อเท็จจริงของคดีก็ปรากฏชัดชายคนหนึ่งที่รู้สึกถูกทรยศตอบโต้ด้วยความรุนแรงถึงชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ไว้ใจเร็วเกินไปก็เสียชีวิต และชีวิตอันสั้น การแต่งงานที่หุนหันพลันแล่นไม่ได้จบลงเพียงการแยกทางแต่กลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ช่วงเวลานี้ถือเป็นจุดสูงสุดของเรื่องราว เป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายระหว่างคนสองคนที่แทบไม่รู้จักกันมาก่อนนอกจากการส่งข้อความเพียงไม่กี่เดือน และพื้นที่ส่วนตัวเพียงไม่กี่วัน ความจริงถูกเปิดเผยปฏิกิริยาตอบโต้ตามมาและผลที่ตามมาไม่อาจย้อนกลับได้ หลังจากถูกจับกุมเอริก ทอมสันถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับ2และทำร้ายร่างกายผู้อื่นอย่างรุนแรงจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายข้อกล่าวหาเหล่านี้มาจากคำสารภาพของเขาเองหลักฐานทางกายภาพที่ ห้องโดยสารและผลการตรวจทางการแพทย์จากสำนักงานชันสูตรศพอัยการเขตตัดสินใจไม่ดำเนินคดีฆาตกรรมระดับหนึ่งเนื่องจากไม่มีหลักฐานว่าการโจมตีครั้งนี้มีการวางแผนหรือไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าทีมกฎหมายของเอริกได้ยื่นคำร้องขอการประเมินทางจิตวิทยาภายใน2 สัปดาห์แรกหลังถูกควบคุมตัว พวกเขาอ้างว่าเขากระทำการด้วยความตกใจทางอารมณ์ และอาการทางจิตหลังจากค้นพบอัตลักษณ์บุคคลข้ามเพศของลาน่าและเขาอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงในขณะที่การโจมตีเกิดขึ้น ศาลอนุมัติคำร้องและเอริกได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตอิสระ2 คนผลการประเมินแสดงให้เห็นว่าเอริกไม่ได้ป่วยเป็นโรคทางจิตเวชร้ายแรงใดๆอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทั้งสองระบุว่าเขามีความอดทนต่อความเครียดทางอารมณ์ต่ำมีกลไกการรับมือที่ไม่ดีและมีสัญญาณของภาวะซึมเศร้าและความไม่มั่นคงในตัวตนที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยปัจจัยเหล่านี้แม้จะไม่ใช่เหตุผลในการกระทำของเขาแต่ก็ได้รับการพิจารณาในระหว่างกระบวนการพิจารณาคดีครอบครัวของลานาริเวราได้ว่าจ้างทนายความส่วนตัวและทำงานร่วมกับกลุ่ม LGBTQ กลุ่มสนับสนุนเพื่อให้แน่ใจว่าอัตลักษณ์และเรื่องราวของลานาได้รับการปฏิบัติอย่างเคารพในศาลพวกเขาขอให้ศาลยอมรับว่าความจริงของลานาไม่ได้นำมาซึ่งความรุนแรงและการตัดสินใจของเธอที่จะชะลอการเปิดเผยประวัติการเป็นคนข้ามเพศนั้นเกิดจากความกลัวไม่ใช่เจตนาร้ายการพิจารณาคดีเกิดขึ้น4 เดือนหลังจากเหตุการณ์เป็นเวลา7 วันระหว่างการพิจารณาคดีอัยการมุ่งเน้นไปที่ข้อเท็จจริงที่ว่าเอริกใช้กำลังถึงชีวิตระหว่างข้อพิพาทส่วนตัวและการกระทำของเขาแสดงให้เห็นถึงการเพิกเฉยต่อเจตนาโดยเจตนา ชีวิตของลานาพวกเขานำเสนอรายงานทางการแพทย์ภาพถ่ายชันสูตรพลิกศพ และบันทึกการโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายของลานาซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังเตรียมตัวจากไปอย่างสงบ ฝ่ายจำเลยของเอริกโต้แย้งว่าเขารู้สึกถูกครอบงำทางอารมณ์ และไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลานาพวกเขาพรรณนาว่า เขาเป็นคนที่มีภูมิหลังอนุรักษ์นิยมซึ่งขาดทักษะทางอารมณ์ในการประมวลผลสถานการณ์ที่ซับซ้อนพวกเขาขอให้ศาลพิจารณาข้อกล่าวหาที่เบากว่าเช่นฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาโดยอาศัยความผิดปกติทางอารมณ์และการขาดการไตร่ตรองไว้ก่อน ผู้พิพากษาอนุญาตให้ทั้งสองฝ่ายนำเสนอข้อโต้แย้งอย่างเต็มที่เพื่อนของลานาให้การว่าลานากลัวที่จะเล่าเรื่องอดีตของเธอให้เอริกฟังเร็วเกินไปเพราะกลัวถูกปฏิเสธ หรือถูกทำร้ายเธอรักเขาเพื่อนของเธอบอกว่าเธออยากเชื่อว่าเธอจะได้รับการยอมรับเอริกขึ้นให้การในวันที่ 4เขาแสดงความสำนึกผิดและยอมรับว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมน่าจะเดินหนีเขากล่าวผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเธอผมรู้สึกเจ็บปวดสับสนและอับอายแต่ผมรู้ว่านั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัว ในวันที่ 7 คณะลูกขุนได้อ่านคำพิพากษาเอริก ทอมสัน ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคน โดยไม่เจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่นอย่างรุนแรงคณะลูกขุนเห็นพ้องต้องกันว่าการกระทำดังกล่าว ไม่ได้จงใจแต่เป็นการจงใจ และใช้ความรุนแรงผู้พิพากษาตัดสินจำคุกเอริก 25 ปีพร้อมสิทธิ์ในการรอลงอาญาหลังจากรับโทษไปแล้ว 18 ปีระหว่างการพิพากษาผู้พิพากษาได้กล่าวปราศัยต่อศาลคดีนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับการถูกหลอกลวงแต่เป็นการตอบสนองต่อความผิดหวังส่วนตัวด้วยความรุนแรงถึงชีวิต ศาลไม่ยอมรับความโกรธความตกใจ หรือความไม่สบายใจเป็นเหตุผลในการปลิดชีพผู้อื่นครอบครัวของลานาออกแถลงการต่อสาธารณะเพื่อขอบคุณศาลที่ยอมรับในความเป็นมนุษย์ของเธอพวกเขากล่าวว่าลานาเป็นบุคคลที่รักเชื่อใจและหวังดี เธอสมควรได้รับความปลอดภัย เราสูญเสียลูกสาวพี่สาวและเพื่อน เราจะเก็บความทรงจำของเธอไว้และต่อสู้เพื่อคนอื่นๆ ที่เป็นเหมือนเธอเอริก ถูกย้ายไปยังเรือนจำของรัฐไม่นานหลังจากการพิจารณาคดีเขาไม่มีทางได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเว้นแต่จะได้รับอนุมัติจากศาล คณะกรรมการพิจารณาคดีพักโทษหลังจากรับโทษมาแล้ว อย่างน้อย 18 ปีทนายความของเขายังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ใดๆคดีนี้ถูกปิดไปแล้ว แต่ความรู้สึกกดดันทางอารมณ์ จากเหตุการณ์ยังคงส่งผลกระทบต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องครอบครัวของลานาชุมชนท้องถิ่นและแม้แต่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายที่สืบสวนคดีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่กระท่อมบนภูเขาหลังนั้น ไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังเป็นคดีที่จุดประกายให้เกิดการพูดคุยในวงกว้างเกี่ยวกับอัตลักษณ์ความปลอดภัย และความรับผิดชอบทางอารมณ์การเสียชีวิตของลานาริเวรา และการตัดสินลงโทษเอริก ทอมสันทิ้งไว้ ผลกระทบอันลึกซึ้งต่อทั้งคนใกล้ชิดและสาธารณชนสำหรับครอบครัวและเพื่อนของลานาการสูญเสียครั้งนี้เป็นเรื่องส่วนตัวและถาวรพวกเขาจดจำเธอในฐานะผู้หญิงที่เงียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยความรักเธอต่อสู้ดิ้นรนมาหลายปีเพื่อหาที่ที่เธอสามารถใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และรู้สึกปลอดภัยเธอเชื่อมั่นในความรักแม้หลังจากถูกปฏิเสธ ในอดีตเพื่อนหลายคนของเธออธิบายว่าเธอเป็นคนที่ต้องการเริ่มต้นใหม่และคู่ครองที่ยอมรับเธอได้อย่างเต็มที่การเสียชีวิตของเธอกลายเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงความเสี่ยงที่บุคคลข้ามเพศมักเผชิญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกที่การเปิดเผยตัวตนอาจนำมาซึ่งอันตรายอย่างแท้จริงองค์กร LGBTQ หลายแห่งตอบสนองต่อกรณีนี้ด้วยการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความรุนแรงที่ผู้หญิงข้ามเพศต้องเผชิญพวกเขาย้ำว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรการเป็นคนข้ามเพศไม่ใช่ข้ออ้างในการทำร้ายร่างกายพวกเขาเรียกร้องให้มีการศึกษาและบริการสนับสนุนสาธารณะมากขึ้นสำหรับบุคคลข้ามเพศที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์งานศพของลานาจัดขึ้นที่ไมอามี่2 สัปดาห์หลังจากเหตุการณ์มีเพื่อนๆเข้าร่วมงานหลายสิบคนซึ่งบางคนเดินทาง มาจากรัฐอื่นๆครอบครัวของเธอแม้จะโศกเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้งแต่ก็ใช้เหตุการณ์นี้เพื่อพูดถึงชีวิตและการต่อสู้ของเธออย่างเปิดเผย ลานาไม่ใช่ความลับเธอไม่ใช่ความผิดพลาดเธอเป็นคนพี่สาวของเธอกล่าวระหว่างพิธีรำลึกในทางกลับกันการจับกุมและการตัดสินโทษของเอริก ยังทำให้ครอบครัวและชุมชนของเขา เองได้ไตร่ตรองบางคนที่รู้จักเขามาตั้งแต่เด็กต่างบอกว่าพวกเขารู้สึกตกใจที่คนอย่างเอริกสามารถกระทำการเช่นนั้นได้คนอื่นๆยอมรับว่าเอริกแสดงอาการทางอารมณ์ออกมาเสมอ ความโดดเดี่ยวและความยากลำบากในการรับมือกับความเครียดมารดาของเขาได้ให้คำแถลงสั้นๆหลังการพิพากษาว่าฉันเลี้ยงดูลูกชายให้เป็นคนดี ฉันหวังว่าเขาจะเดินจากไปผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตที่ติดตามคดีระบุว่า แม้ว่าเอริก จะไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อนแต่ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเขาแสดงให้เห็นถึงอันตรายของความโกรธที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอัตลักษณ์ที่เปราะบางและการขาดการศึกษาเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศพวกเขาโต้แย้งว่าการกระทำของเอริกไม่สามารถยกโทษได้แต่การกระทำเหล่านั้นสะท้อนถึงปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าในสังคม ซึ่งก็คือความไม่เป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์และ อคติทางเพศอาจกลายเป็นอันตรายได้อย่างรวดเร็วหากไม่ได้รับการตรวจสอบนักข่าวและนักวิจารณ์สังคมหลายคนได้นำเสนอคดีนี้ในสื่อระดับชาติบทความต่างๆถูกเขียนขึ้นไม่เพียงแต่เกี่ยวกับอาชญากรรมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคำถามที่มันตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนตอบสนองต่อความแตกต่างเกี่ยวกับบทบาทของความจริงและจังหวะเวลาในความสัมพันธ์และเกี่ยวกับความสำคัญของความรับผิดชอบทางอารมณ์มันไม่ใช่แค่เรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำรุนแรงเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเข้าใจผิดความไว้วางใจที่ถูกทำลายและต้นทุนของความ เงียบงันอีกด้วย ในช่วงหลายเดือนหลังการพิจารณาคดีสมาชิกสภานิติบัญญัติในรัฐจอร์เจียต้องเผชิญกับแรงกดดัน จากกลุ่มรณรงค์ให้เสริมสร้างการคุ้มครองอาชญากรรมความเกลียดชังสำหรับบุคคลข้ามเพศแม้ว่าการเสียชีวิตของลานาจะไม่ได้รับการพิจารณาอย่างเป็นทางการในฐานะอาชญากรรมความเกลียดชังแต่หลายคนเชื่อว่าควรได้รับการพิจารณามีผู้เสนอให้มีการคุ้มครองทางกฎหมายใหม่และโครงการการศึกษาภาคบังคับที่มุ่งเน้นไปที่อัตลักษณ์ทางเพศ ในโรงเรียนและระบบราชทัณฑ์ปัจจุบันเรื่องราวของลานาได้รับการแบ่งปันโดยกลุ่มรณรงค์ที่ต่อสู้เพื่อการคุ้มครองและความเข้าใจที่ดีขึ้นสำหรับบุคคลข้ามเพศในทุกด้านของชีวิต ชื่อของเธอปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้รำลึกกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้และแคมเปญเพื่อการศึกษาแม้ว่าชีวิตของเธอจะสั้นลงอย่างน่าเศร้าแต่ก็ได้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการสนทนาที่ดำเนินต่อไปไกลเกินกว่าที่กระท่อมในจอร์เจียเอริกทอมสันยังคงถูกจำคุกโดยเหลือเวลาอีกหลายปีก่อนที่จะมีสิทธิ์ได้รับการพักโทษชื่อของเขามักถูกกล่าวถึงในการพูดคุยเกี่ยวกับความไม่มั่นคงทางอารมณ์การขาดการศึกษาและความจำเป็นในการหาวิธีที่ดีต่อสุขภาพในการจัดการความขัดแย้งในความสัมพันธ์คดีของลาน่าและเอริกไม่ได้เกี่ยวกับอาชญากรรมเพียง งกเดียวแต่มันเกี่ยวกับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความซื่อสัตย์ถูกนำมาซึ่งความรุนแรงเมื่ออารมณ์ถูกควบคุมและเมื่อผู้คนไม่พร้อมที่จะรับมือกับความจริงอย่างเคารพ และเท่าเทียมนี่คือเรื่องราวของชีวิตสองชีวิตที่ปะทะกันอย่างรวดเร็วเกินไปกับความกลัวที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้มากมายระหว่างพวกเขาและท้ายที่สุดแล้วนี่คือเรื่องราวที่ขอให้เราทุกคนไตร่ตรองว่าเรารับฟังอย่างไรเราตอบสนองอย่างไรและเราปฏิบัติต่อกันอย่างไรเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง